ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ ก็อยู่กับผม Master Best Kung นะ วันนี้ ก็จะมาลง PVP สักตานะ แล้วก็จะมาดูว่ามีใครมาตีเราบ้าง ทีมผมก็จะประมาณนี้นะ ผมก็ ปั้น Goblin Slayer อยู่นะ แต่ใจอยากจะปั้นตัวนี้มากกว่านะ ไอ หน้าซารีหน้าไม้นะ เพราะว่าผมไม่มี damage ธาตุไม้เลยนะ เพราะผมมี damage ธาตุไฟแล้ว มี damage ธาตุน้ำแต่ยังไม่มี damage ธาตุไม้นะ ส่วนธาตุน้ำผมเยอะมาก ก็มี 1 2 3 4 แล้วตัวที่ผมปั้นกอบลินอีกตัวก็เป็น 5 นะ ผมว่าจะเอามาแทนริมูรุนะ เพราะว่าริมูรุมันดูแบบ มันไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะ หรืออาจจะเป็นเพราะเกียร์ก็ได้นะ แต่สำหรับผมผมว่าริมูรุไม่ค่อยโอเคอ่ะ มันสวยเฉยๆอ่ะ ผมชอบส่วนตัวหน้านี้ ผมติดตามอนิเมะไอ้ริมูรุนี่ตอนเลยนะ ภาค1ภาค2เนื้อเรื่องแยกผมก็ติดตาม ก็ชอบเป็นพิเศษนะ ผมอาจจะเอามันไว้ในคลัง แล้วก็ปั้นกอบลิน stage event รู้สึกว่าผมจะอยู่ที่100กว่าๆนะ อ่ะ147นะ ก็วิ่งไป400,000ละวันแรก ว่าจะประหยัดคนเอาไว้หน่อย เราอยากจะเอาแค่กบนะ ผมอยากได้แค่กบเฉยๆ กบ3ตัว นี่ ก็พยายามจะไม่ให้หลุด500นะ ก็จะวิ่งอาจจะวิ่งวันละ 2,000 ขน ก็น่าจะโอเค เพราะ ผมคงไม่ได้ไอ้เกลียนี่หรอกนะ อ่ะ ก็อาจจะ เกียร์คร่าวๆของตัวผมก็ประมาณนี้นะ อันนี้ของเมลิโอดัสนะ อันนี้ชินจังจะดีหน่อยนะ ผมใส่เป็นเลือดนะ พลังโจมตี ผมใส่แค่ของเกียร์7ดาวนี่ พลังโจมตีรวม พลังชีวิต แล้วก็ option เสริมเป็นพลังชีวิตนะ อันนี้ ลด cooldown อันนี้ใช้เป็นต้าน แล้วก็อันนี้หลบ skill ต้าน skill นะ เป็นเกียร์แจกฟรีของ collabo คิโรโรนะ ผมว่าโอเคเลยนะ ทำให้ชินจังผม มันแร่มากขึ้นก็จริงนะ แต่มันสามารถถึกขึ้นอ่ะ ผมก็โอเค เพราะตอนแรกข้างหลังผมใส่เป็นกระดิ่งนะ แต่ดูรู้สึกว่ามันตายง่ายไปอ่ะ ผมก็เลยถอดกระดิ่งนะมาใส่ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็จะใส่เกียร์ดีหน่อยนะ เพราะเป็นตัวชน อันนี้ก็เกียร์ธรรมดานะซึมิก็เกียร์ธรรมดานะ แล้วก็ แบ็ค Ultra Black ของเรา เดี๋ยวเราไปตี PVP กันดีกว่า ก่อนเราจะไปดูคลิปนะ ก็หาคนตีสักคนก่อน ส่วนใหญ่ผมจะไม่เลือกตีคนที่มีตัวบินนะ เพราะว่า เรา ไม่มีตัวกันบิน ไหนดูซิเราก็เจอแต่คนเดิมๆมันน่าเบื่อ คนนี้เหรอ มีตัวบินนะ มีตัวบินไหมเนี่ย โอ้โห งานหนักเราผ่านดีกว่า ไม่น่าชนะนะ เฮ้ย ทีมนี้ ไทยกะ ไม่ลองไม่รู้นะ ก็ลองตีกันไปดีกว่า ไปเราปล่อยตัวนะ ถ้าเสียงกดเมาส์ของผมไปรบกวนเพื่อนๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ เนี่ยริมูรุออกมาตายแล้วเนี่ย ไม่ดีเลยนะ โอ้โห รู้สึกจะยืนไม่ไหวเลยเว้ย ทีมผม โอ้โห ยับยุยี่ ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ตีก่อน จะพูดลงน้อยลงหน่อย โอเค ใช้ไป ใช้ไป เราพัดกลับนะ ก็น่าจะแพ้นะ ตามสูตร สู้ไม่ไหว <laughs> ทั้ง เพิ่มแร่ดุมากนะ คอมโบชินจังกับฮิมาวาริตอนนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ใครมี2ตัวนี้เลือกปั้นเลยนะ โหดมากยิ่งปล่อยออกมาเยอะยิ่งแบบ เนี่ยเพิ่มอีกแล้ว ทำให้เราปล่อยตัวได้ช้านะ เพราะว่าแร่เราผลิตไม่ทันเขาก็ปล่อยมาก็ แพ้นะ โอเคก็แพ้นะ เราก็ไม่ต้อง ปล่อยอะไรละ โอเค เราก็ แพ้ตามระเบียบนะ ปล่อยตัวไม่ได้นะ โอเค เราก็ จะมาดูกันดีกว่าว่ามีใครมาตีเราบ้างนะ ปกติผมจะยืนมัด3นะ แต่ ครั้งนี้ไม่ได้ยืนมัด3 4ขึ้นมัด3ตลอดนะ แต่ ปกติมันจะเหลือขนใช่ปะล่ะแต่ผมเอาบี้เนี่ยไปสุ่มตัวไปสุ่มเกียร์ของกอบลินมาละ เกลือ ครั้งนี้ผมก็น่าจะได้อยู่ประมาณเพชร1นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ก็ อันนี้ก็เพื่อนมาตีนะไหนดูซิ ก็น้องชนะพลนะ ก็ ตัวสวยในทีเดียวเลยนะ ก็ อาม่าแม็ก มี ไอ้ตะกี้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะ ก็ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเห็นนี่ไหมครับ เทพเจ้าครับเวล35ตีผมแตก เราไปดูกันดีกว่าอ่ะ การเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ล้มเหลวกรุณาตรวจสอบสภาพเครือข่ายของคุณ เรียบร้อยครับโดนเล่นแล้วไง-19ถ้วยโอ้โห สุดยอดไปเลย น้อง เจ็ตแพ็ค โอ้โห ตัวในตำนานทหารยามไม้ ระดับ7ดาว เฮ้ยติด meta นี่หว่า สุดยอด master 1โหผมแค่เพชร1เขาไป master แล้วนะ ก็สุดยอด โอ้โหดูทีมสิครับแต่ละตัว โหดๆทั้งนั้นตำนานเลือกใช้กันทุกคนเลยนะเนี่ยตัวพวกเนี้ย นี่นะบ่าวชุดนอน คนนี้หมวกแดง ก็ติด meta นะก็แบบ เจอไป skill บวกแร่100 ล้านนะประมาณนี้เลย สุดยอดนะก็นี่สุดยอดสุดยอด ก็จะมีแต่เพื่อนๆมานะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีโปรมาตีผมนะ นานๆจะมีมาตี อ่ะก็ไม่มีละ ก็เดี๋ยวเรา ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราดูคนนี้ดีกว่า ว่าเขามาตีเรายังไงนะ โอเค ผมว่าตัวบิน ตัวบินเราก็สอยป้อมอยู่นะสอย ก็ไม่มีอะไรนะก็โอเค ก็เราก็แพ้กันไปนะ กับตานี้ เดี๋ยวผมมาดูการตั้งค่าหน่อยสิว่าทำไมมันแหลกจัง คุณภาพโอเคโหมด HD เปิด ก็ไม่มีอะไรนะวันนี้ก็พามาดูโปรเฉยๆ ก็ผมก็ไม่สนับสนุนให้เล่นโปรนะเพราะว่ามันลำบากคนที่เขาเล่นดีๆนะ ก็ถ้าจะเล่นโปรก็ไม่ได้ว่าอะไรนะมันอยู่ที่สามัญสำนึกของคนเราอะเนาะ คนเล่นโปรมันเหมือนพวกที่แบบ พ่อแม่มันแบบเหมือนมีปัญหากันนะเนาะ แบบมีปมอะเนาะแบบเล่นเกมก็แพ้ฝีมือก็แบบห่วยแตกเข้าขั้นแย่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มาแบบมาหวังพึ่งโปรแกรมช่วยเล่นนะเนาะ ดูดิ เนี่ยแค่ตัวเดียวผมเดาได้เลยนะแบบ ปล่อยออกมาแล้วทั้งทีมผมตายห่าหมดเลยอะ เนี่ย ปล่อยออกมาตัวไม่ออก ตายตั้งแต่หน้าป้อม ชัวร์ครับแล้วก็น่าจะบวกน่าจะโกงเรื่อง damage ด้วยนะ เพราะป้อมนี่ก็ถึกมากถ้าใช้ตัวพวกนี้มาตีไม่น่าตีไหวหรอก น่าจะตีนาน ก็ไม่สนับสนุนนะไม่สนับสนุนพวกนี้เลย ก็ไม่ได้คิดอะไรมากกับพวกโปรหรอกนะมันลบแค่19ถ้วยอะแต่แบบ เวลามันเล่นอะเวลาเราชนะนะบวกกี่ถ้วยอะ กดผิด ก็เวลาเราเล่นนะ เนี่ยเวลาเราชนะบวกเท่าไหร่37 39 39นี่น่าจะโนเทมนะ36ใช้ไปหน้าไปไอเทมนึงอะไรเงี้ย ก็ดู เล่นแค่เนี้ย19 2 38ก็เท่ากับเราเสียขนนกไปแบบ เหมือนเราตีเขาไปแล้วเราเสียไปตั้งครึ่งหนึ่งอะแล้วเราไม่สามารถตีคืนหรืออะไรได้นะแก้แค้นได้ไหม แก้แค้นได้แก้แค้นก็ไม่น่าจะได้ถ้วยหรอกมั้งเนี่ย แก้แค้นได้ก็ไม่น่าจะได้ถ้วยหรอก แถมเล่นซ้ำยังไม่ได้เลยเนี่ย ก็ฝากถึงพวกผู้เล่นโปรนะก็หยุดเถอะนะ สังคมเกมมันจะได้ดีๆ เล่นไม่เก่งก็เล่นไปเรื่อยๆครับ เกมนี้ไม่ใช่ว่าสมัครมาวันแรกแล้วแม่งจะโหดเลย เก็บตัวเก็บบี้เล่นไปเรื่อยๆ ปี2ปีมันอาจจะนานแต่มันแบบ มันชัวร์เนาะมันผู้เล่นมากฝีมือเนาะ เนี่ย เก็บไปมีบี้ก็สุ่มเกียร์สุ่มตัวไปนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาดูนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าผู้เล่นโปรอ่ะแบบ แม่งแบบโคตรไร้ฝีมือเลยว่ะ หยุดได้ก็หยุดนะหยุดไม่ได้ก็ไม่ห้ามหรอก อยู่ที่ความคิด มีสมองก็คิดได้ไม่มีก็ไม่ต้องคิดมันก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะขอบคุณมากครับ